น้ำ ทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต เราจึงมีความจำเป็นในการบริหารจัดการแหล่งน้ำเพื่อให้สิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตดีขึ้น การจัดการน้ำอย่างยั่งยืนนั้น เป็นการบริหารจัดการที่เน้นให้ทุกส่วนของสังคม รู้ถึงคุณค่าของน้ำเพื่อให้ทรัพยากรน้ำมีใช้อย่างทั่วถึง ปัญหาเรื่องน้ำต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ปลูกฝังคุณค่าของน้ำ ผู้บริโภคมีจิตสำนึกร่วมกัน เพราะน้ำเป็นสิ่งมีค่า เรามาช่วยกันสร้างจิตสำนึก ปลูกฝังคุณค่าของน้ำ โดยเริ่มต้นที่ตัวเรา สู่การจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา